ษจำคุก 1 ปีไม่ได้เท่ากับ 12 เดือน หมายความว่าอย่างไร สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ในความหมายของการรับโทษจำคุกนะครับ ว่าการรับโทษจำคุก 1 ปีกับรับโทษจำคุก 12 เดือนเนี่ยเหมือนกันหรือไม่อย่างไร ในทางกฎหมายเนี่ยเขากำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ สำหรับการนับเวลาตามปีปฏิทินปกติเนี่ยนะครับระยะเวลา 1 ปีหรือ 12 เดือนเนี่ยนะครับทั่วๆไปก็จะมีจำนวน 365 วันหรือ 366 วัน ซึ่งต่างจากการนับวันเวลาตามกฎหมายนะครับเราอาจจะเคยเห็นและก็เคยได้ยินกับคำตัดสินโทษจำคุกเช่นตัดสินโทษจำคุก 4 ปี 12 เดือน ซึ่งตามปกติทั่วไปเนี่ย4 ปี 12 เดือน ก็เราก็จะเข้าใจว่าก็คือ 5 ปีนั่นเองนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยระยะเวลาต้องโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 21 เขากำหนดให้ระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยเท่ากับ 30 วันนะครับ เพราะฉะนั้น เท่ากับว่าจำคุก 12 เดือนเนี่ย ก็จะ มี 360 วันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอา 12 คูณ 30 นะครับก็จะได้ 360 วันนะครับก็จะไม่เท่ากับระยะเวลา 1 ปีตามปีปฏิทินนะครับ ที่เป็นเช่นนี้นะครับเพราะว่า นับตามปีปกตินะครับปีปฏิทินปกติจะทำให้จำเลยเนี่ย จะต้องรับโทษเพิ่มขึ้น อีก 5-6 วันเลยนะครับ ซึ่งไม่ยุติธรรมต่อจำเลยดังนั้นโทษจำคุก 1 ปีเขาจึงกำหนดเอาไว้ว่าไม่เท่ากับ 12 เดือน นั่นเองนะครับถ้า 1 ปีก็ 365 วันหรือ 366 วันแต่ถ้า 12 เดือนเนี่ยตามกฎหมายเดือนหนึ่ง30 วันนะครับก็มี 360 วันเพราะฉะนั้น ก็จะ ลดน้อยกว่า 5-6 วันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น โทษจำคุก 1 ปีไม่เท่ากับ จำคุก 12 เดือนนะครับ